สวัสดีครับทุกคน วันนี้อยู่กับช่อง Noobz thailandz กันอีกแล้ว วันนี้มีคนมาบอก โปเกมอนอยากให้ผมแต่งตัวเป็นอะไรคอมเมนต์เลย มีคนบอกว่า skibidi toilet ก็มาจัดให้เลย โปเกมอนใช่ไหม นี่เลยอ้าวจริงๆผมเป็น boyfriend อยู่ โอเค มาเรามาลบกับอันนี้กัน อันนี้เป็น skibidi toilet skibidi toilet เนี่ยอย่างนี้ เสร็จแล้วเอาเป็นหัว G-Man แล้วกัน นี่เลย แบบนี้เลย แบบนี้แหละ skibidi toilet เรามาทัวร์ map รถแดงนี่เนี่ยสถานีตำรวจมีส้วมอยู่ เอ้า นี่ <laughs> นี่ แล้วก็เข้าไปเลย นี่เป็นตัวร้ายแล้ว เป็นตัวร้าย เป็นตัวร้าย สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ บ๊ายบาย ผมแค่มาแต่งตัวนะ ไม่ใช่ EP 4 บ๊ายบาย